ดิฉันดีเจจุดแจวนะคะ จากรายการลูกทุ่งนิวเพาเวอร์นะคะ ตอนนี้จะอยู่กับเกษตรกรที่เลือกใช้ปุ๋ยดีปุ๋ยมีคุณภาพในแบรนด์ตาเรือใบหัววัวนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะแม่จ้าแนะนำตัวด้วยจ้าแม่ซื้อแม่หยัง
แม่ซื้ออันแม่คำพล
แม่คำ
แม่น้องแอน
แม่คำปุ่นแม่น้องแอน
อืมซื้อ อืมซื้อคำพลหวังสิ่งสหิ
จ้ะ
อายุหนามุน เราใส่ปุ๋ยนี่ค่ะเวอร์นี่แล้วก็
จ้ะ น้ำมูลอ่า ตำบล
น่าดี
นาดีอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเนาะจ้ะแม่เลือกใส่
ด้านซ้าย จ้ะ
ปุ๋ยสูตรหกสามสามในแบรนด์ตาเรือใบหัววัวเนี่ยมาโดนแล้วบ่
สองปีเข้านี่แล้ววะ
เอาซ่องปีเขาแล้ว
อืม
ตอนแรก ตอนแรกอันเอามาใส่กับยังจ้ะ
เอามาใส่ข้าวคือกัน
ใส่หนาข้าว
ใส่ข้าวแล้วก็ใส่ข้าวโพด
ใส่ข้าวใส่ข้าวโพด
อืม
แม่เอาใส่ให้ข้าวหนาข้าวเนี่ย ดินแม่เป็นจังไดแด
ดินมันก็ดินก็ดีก็ดินก็เป็น ดินก็เป็นดินดำขึ้นแล้วก็บ่เป็นกระด้างอย่างเงี้ยนะดินมัน
อ๋อดินดำดินร่วนซุยขึ้นบ่บ่กระด้างบ่แข็ง
ดีขึ้นเออ อืม บ่แข็ง
จ้ะตะกี้ใส่แต่เคมีบ่
ใส่แต่อันอยู่เรือไม่อย่างเงี้ยดินมันกระด้าง ดินกระด้างแล้วก็เฮาก็
อ๋อ
ลองมาใช้เบิ่งอันมันโฆษณาอ๋อโหรทัศน์โอ้โหอันนี้เนี่ย
วิทยุ
วิทยุนี่นะเออเฮาก็ไปไปห้ามเบิ่งแล้ววันอีดีบ่ลองเบิ่งใช้เบิ่งเอามาใช้เบิ่งแล้วมันก็ดีก็ก็ดีขึ้นแล้วก็
จ้า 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 อ๋อใส่เบิ่งแล้วก็ดี ดินดี
อืม
ดินเขียวดินดำขึ้น
อืม
แล้ววันนี้ต้นข้าวแม่เป็นอย่างไรแด
ต้นเข้าก็แตกโกดิ
แต่ก่อดี
อืมแตกโกแล้วก็ห่วงมันเต็ม
ต้นเขี้ยวเขี้ยวโดนมาจ้ะ
อืม เขี้ยวดูเนี้ย
ห่วง
แล้วก็
ค่ะ
มันก็ห่วงมันก็อีสุดเลยสุดยอดเลยเออ
ห่วงสุดสุดยอดเลยเนาะค่ะแล้วเม็ดเดะเม็ดเต็ม
อืมบ่มี บ่มี เม็ดมันก็เต็มบ่มีเม็ดรีบ
อื
เวลาเฮาซี่เวลาเฮาหยังนะ
ม จ้า
เวลาเฮาซี่นี่ก็มันก็เลี่ยน้อยเดี๋ยวมันเบ็ดมันรีบนะบ่มันเต็มห่วงจนสุดของห่วงเลยอะ
อ๋อจ้า อ๋อจ้ะ
มาเบ็ดมันก็เฮาไปชั่งน้ำหนักไปค่ายให้เขาว่าที่เข้ามาเอามาอย่างนี้ไปส่งโกดังเขานี่
อ๋อ
แต่น้ำหนักดีหันเขาว่านะ
อ๋อน้ำหนักดี
อืมน้ำหนักดีแล้วก็
คนรับซื้อเขาก็แบบมัก
อืมเขาติดใจ
ติดใจคักๆเลยว่าเกรดเอ
ป้ามามาขายให้อีกตืมเลยเด้อ <laughs> ไปขายส่งยกซ้ำยกกาอันเอามาขายให้เด้เพราะว่าน้ำหนักของป้าน่ะดีจังว่าท่าน้
<laughs> โอ จ้ะ
อืมเขาว่านะ
จ้ะ
มันผู้ที่รับซื้อนะ
ผู้รับซื้อนะเขารู้เลยว่าคุณภาพเขาดี
อืม อืมเพราะว่าเข้าเหมือนมาเบิ้งมันก็เม็ดโอ้ยเม็ดตรงดีแฮะวะมัน
อืมจ้ะ
อืม
แล้วก่อนที่บ่เคยใช้ปุ๋ยสูตรหกสามสามเรือใบหัววัวเนี่ยได้เข้าจากกระสอบ
มันเข้าบ่ค่อยดี
จ้ะ
ได้ปีหนึ่งไอ้ได้บ่หุ้นร้อยหรอกไม่น้อยหุ้นหรอกไอ้ได้ในลาวหกสิบเจ็ดสิบป่านนี้เนี่ย
จ้ะ ประมาณ โอ้หกสิบเจ็ดสิบแต่หลังจากที่แม่ใส่ปุ๋ยสูตรหกสามสามเรือใบหัววัวเนี่ยได้ได้หนาเข้าได้จากกระสอบค่ะ
อืม ได้ ร้อยร้อยสิบหกหรือ
ร้อยสิบหกลูก
ร้อยสิบหกถึงนี่นะ
จากแต่ก่อนเคยได้เท่าใดก็
มันก็ ได้เจ็ดสิบบ่หกสิบกว่านี่นะอืม
เจ็ดสิบ หกสิบเจ็ดสิบแต่ปีนี้เนี่ยได้ร้อย
อืม ร้อยสิบหก
อู้ได้ไล่ขึ้นตั้งสามสิบกว่าสามสิบสี่สิบกระสอบเนาะอู้ได้ไล่ขึ้น
อืม อืม เพราะว่ามันหลายๆแล้วก็เบ็ดมันก็ดีมันน้ำหนักมันก็ดี
จ้าเม็ดดีน้ำหนักดี
อืม
มีผู้ได้ผ่านไปทงไฮทงหนาแม่เข้าทวงบ่ว่าเข้าแม่คืองามแท้มีผู้ทวงบ่
เขาก็ห่วง ห่วงแนวโกเตโกอู้ยว่าหันทีแรกมันก็บ่เป็นตาเนาะมัน
จ้า
มันบ่หันได้ปุ้ยบ่หันกินแค่น่ะ
จ้า
เขาบ่เป็นตาอีได้กินเนื้อหันเขาว่านะ
อืม
เป็นไตได้กินเนื้อเข้านะมันหันมันคือโอ้ยมันหันบัดนี้มันขึ้นมาโอ้ยแตกโกคือโกที่ไข่เนาะ
จ้า จ้า
นั่น
จ้า
เนาะ
วงเฮียมีแต่ผู้สะออน
อืม อืมโอ้ยเข้าไปยังงามเห็น
เขาถามบอกว่าเนี่ยว่าใส่ปุ๋ยสูตรหยัง
ก็ห้ามอยู่แล้วก็บอกว่าเอ้ยเอาปุ๋ยนี่แนวนิวฮาวเวอร์เนี่ยมาใส่อ่ะ
หกสะ จ้านิวเอาไม่ใส่ร่วมกับนิวพาวเวอร์น้ำ
นิวฮาวเวอร์ก็เอามาใส่ทีเล็กเอานิวฮาวเวอร์มา
โอ้นิวพาวเวอร์มาใส่
อืมแต่อันนี้เอามาซ่องซ่องหัวแท้ๆเอาแต่ชนิดมา
อ๋อสองวันนี้แท้ใส่หกสามสามสร้างเทียแล้วจะกระสอบเนี่ย
อืม อันนี้เอามาสิบห้า
อ๋อสร้างทีละสิบห้ากระสอบ
เฮียแล้วนี่มันเฮียแล้วนี่เอามาสิบ
อืมมั่นใจค่ะ จ้าทีละสิบทีละสิบห้ากระสอบเนาะจ้า
อ่าเฮียแล้วมันกระโบเบิดมันก็ใส่ข้าวโพดเดใส่อย่างเดียวนี่ให้ข้าวโพดเทไล่เดก็เลยเอามาสิบห้า
อ๋อจ้า
กำลังเริ่มใส่
จ้า
ใส่หุ่งเดียวนี้
จ้ากระส
ข้าวโพดกำลังกำลังเพียงอันนี้นี่เพียง
อ๋อข้าวโพดอย่างนี้
อืมกำลังจะใส่ปุ๋ย
โอ้กำลังใส่ปุ๋ยรับรองว่าข้าวโพดแม่นี่อีฟักนี่ฟักเต็มดีจังแหละ
เพราะว่าเฮ็ดมาแล้วปีกายนี้เฮ็ดมันฟักมันไง
อืม
น้ำหนักก็ดีอยู่
น้ำหนักก็ดี
อืม
ให้ข้าวโพดแม่ก็ใส่หกสามสามนี่บ่
ใส่นี่ใส่นี่เบิดอืม
จ้าหกสามสามกับนิวพาวเวอร์บ่
บ่เอาไปอย่างเดียว
อ๋อใส่แต่หกสามสามนี้ข้าวโพดนี่ก็เคี่ยวงามฟักใหญ่ฟักเต็ม
มันเคี่ยวงามทีแรกมันก็บ่งามเฮียเฮิงไปมันก็เคี่ยวจัง
อืม จ้าได้ข้าวโพดไล่ปันได้ค่ะ
เออ ปีกายนี่มันได้มันซ่องนาเฮ็ดเฮ็ดซ่องมุ่ง
จ้า
แต่ปีนี้เฮ็ดซ้ำมุ่งปีกายนี่มันได้เงินสองหมื่นกว่านี่นะอืมนาบ่หลายเฮ็ดบ่หลายบ่ดก
จ้า อ๋อนี่เงินสองหมื่นกว่าจ้า แล้วก่อนหน้านี้ค่ายบ่ได้ไล่ป่านนี้
อืมก่อนหน้านี้นั้นมันก็บ่ได้หลายข้าวข้าวโพดนะเพราะว่ามันบ่ดี
อืม จ้า จ้า
ก็ได้ใส่ปุ๋ยอันนี้เขานี่
จ้าแสดงว่าแม่น่ะมั่นใจคักจ้า
ดินมันกระด้างเนี่ยมัน
จ้าก็ฝากไว้ในการไปใส่พืชต่อไปเนาะแม่เนาะอ๋อเดี๋ยวใส่ใส่จนมีผู้ทวงผู้ถามแม่นบ่
จ้าขนา เขาก็ห้ามแล้วก็ไปบอกเขาเนี่ยเขาใส่ไล่กูก็นิวพาวเวอร์
จ้า บอกบอกไผพี่น้องเด้อป้าได้หยังเกาะ
ป้าลุงตามโมโมเมเมเข้าตาม้
โอ ก็บอกให้ใส่นำเฮาเนาะ
เขาเอามาใส่อืม
จ้าเขา
นิวพาวเวอร์เข้ามาบาดดีหลาย
หมอนิวพาวเวอร์บ้านนี้ไล่แม่นบ่
อืม อืมอืมหมามันไม่หลายเข้ามาใส่ข้าวโพดใส่นี่ไม่หลาย
จ้า จ้าขอบคุณประสบการณ์ดีๆไล่แม่ปีหน้าฟ้าใหม่ก็ให้รวยขึ้นให้ได้ผลผลิตหลายขึ้นเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า